สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วอิ่มแล้วบัดนี้ เลยอยากกินหวานๆมื้อเช้าเลยได้ไปได้ไปซื้ออั่นปาท่องโก๋ กับ กับเพิ่นมีเต้าส่วนนำก็เลยซื้อ มาใส่กันจ้ามากินนำกันจ้า ซิมก่อนบ่ทันได้ซิม มันจะแซ่บบ่ปกติก็เป็นคนมักอยู่แล้วจ้าปาท่องโก๋กับเต้าส่วนเนาะ อืม รสชาติ แซ่บ หวานมัน เติมความหวานความมัน แซ่บจ้ะ แต่ละมื้อ ต้องได้กินของหวานล่ะเทื่อหนึ่ง อยู่ได้บัด กินทั้งขมทั้งหวาน รอบเช้าๆก็กินขมๆ กินข้าวอิ่มแล้วก็หวานๆลงไป พอดีจ้ะครบสูตรในแต่ละวัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันทุกคนจ้า สวัสดีจ้า